โอ้โห เบบีน้อยเยอะจังเลย อืม ใช้สีอะไรดี แดงไหม เราจะนวดเลยนะ จากนั้นก็ใส่ผ้าห่ม น่ารักจริงๆเลย ใครเป็นพ่อแม่เด็กกันนะครินเชล่ากำลังนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาล อืม ดื่มโกโก้แล้วก็ขนมหวาน ยินดีด้วยนะจ๊ะคุณแม่มือใหม่ ต่อไปนี้เราก็เป็นพ่อแม่ลูกกันแล้ว อ้าวทุกคนมาพร้อมหน้าแล้วเหรอคะ ดูลูกของคุณสิ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ลูกฉันนี่นะ ลูกฉันไปไหน อ๋อ อยู่นี่นี่เอง เมื่อกี้น่ะโรงพยาบาลแกล้งคุณเฉยๆค่ะ นี่คุณเองก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย ยิ้มนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อย และในที่สุดครอบครัวก็ เราจะนำขวดมันเลย จากนั้นก็ใส่เจ้าฝานี่ลงไป อย่าลืมเสียบหลอด ใส่สปริง เฮ้อน่ารักจังเลย แล้วก็ใส่สายยางอีก จากนั้นก็ใส่เจ้าขวดนี่เลย อืม เยี่ยมมาก และนี่ก็คือเครื่องทำนมนั่นเอง ครอบครัวมานั่งดูหนังด้วยกัน โอ้ลูกรักหิวแล้วยังงั้นเหรอ เดี๋ยวแม่ไปทำอาหารมาให้รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ไม่นมผงหมดแล้ว โอเคอ่ะมีอีกหรือเปล่านะอ๋อใส่ลงไปในนี้เลย และเริ่มได้อู้เยอะจัง ดีมาก เจ้าเนี่ยจะทำให้นมของเราออกมาอร่อยอร่อย
Thank you.
ดื่มเลยนะจ้าลูกรักของแม่ เย้ เด็กๆอารมณ์ดีแล้ว ดีจังเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ อ๋อหนูน้อยน่ารักจัง มานี่มา วาตา แล้วก็ใส่ดีเทล และเจ้านี่จะทำให้เธออบอุ่นในอากาศหนาวๆและนี่ก็เป็นพี่ชายของเธอนะเด็กๆโตขึ้นมาแล้วครอบครัวจะยุ่งกว่าเดิมหรือเปล่า เด็กๆมาเล่นกันที่โรงเรียน เด็กๆจ้ารู้เรื่องราวเกี่ยวกับวันคริสต์มาสหรือเปล่า อ๋อทั้งสองคนทำอะไรอ่ะ นี่ไม่นะ ขโมยของแบบนี้เดี๋ยวก็โดนครูลงโทษหรอก อ๋อของขวัญหายไปแล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ไม่นะไม่ต้นคริสต์มาสของเรา ของขวัญเด็กๆพอใจแล้วใช่ไหม รู้แล้วแหละว่าเป็นฝีมือใคร เออเออขอโทษค่ะเป็นเด็กดีนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวซานตาคลอสจะไม่เอาของขวัญมาให้นะ เราจะคลึงดินเบาแบบนี้เลย แล้วก็ตัดให้เป็นต้นคริสต์มาส อืมน่ากินจังเลย แล้วก็ใส่ไม้เสียบ แคนดี้แสนอร่อยพร้อมแล้วเลยนะ กรินช์ได้เวลาทำอาหารแล้วล่ะใช่แล้วใช่แล้วฉันจะให้ของขวัญวันคริสต์มาสแก่เด็กๆนี่ยังไงเล่าทำอาหารแสนอร่อยอ่าฮะทำตามสูตรแล้วเรียบร้อยอืมมันน่าจะละลายเหมือนคาราเมลสินะ โอ้ยโถ่ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย นี่คุณพ่อทำอะไรอยู่ มาเดี๋ยวพวกเราช่วยนะนี่ไงทำได้ดีมากเลยจ้ะเด็กๆว้าวของกินเยอะเลยเออดีมากเฮ้ยถ้าพ่อไม่มีพวกเธอเนี่ยจะทำยังไงกันนะ อืมอร่อยจังเลย เปิดขวดออกมาเลยจ้ะ แล้วก็ห่อกระดาษจากนั้นก็วางเจ้าฝานี่ลงไป ใส่อาหารแสนอร่อยตรงนี้ เจ้าเครื่องนี้ถูกตกแต่งไปด้วยเพชรปลอมมีเจ้าเนี่ยสะดวกมากเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราไม่หิว นี่ดูสิดู ดึงเลยฮะเจ้าหมา แต่แต่ยังไม่หมดนะนี่ยังไงล่ะพ่อนะซื้อเจ้าเครื่องนี้มาแล้ว <laughs> อาหารเยอะจังเลย อ่ะลองเลยดีมากดีมากนี่หมุนสิเจ้าหมาน้อยเก่งจังเลยตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วแล้วคุณพ่อก็สามารถนอนพักผ่อนได้ เราจะเอาเจ้าแผ่นโฟมมันได้เลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยกระดาษโฟมกากเพชร โหมีพู่สีเขียวด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็ใส่ไม้ตรงนี้ ใส่ของตกแต่งสวยๆ แถมยังมีเจ้าเทียนอีกต่างหาก เอ้ยเด็กๆจำไว้นะห้ามพากวางที่ไหนมาเข้าใจไหมห้ามใส่หมวกซานตาคลอส โอ้ยเหนื่อยจังเลย แกล้งพ่อดีกว่า ตอนที่คุณพ่อเผลอหลับไป <laughs> เจ้าสองคนนี้ก็แอบแต่งบ้าน ใส่หมวกซะนะพ่อ <laughs> โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยนี่มันของฉันเหรอเออเออรู้สึกดีจังเลยจริงๆแล้วคริสต์มาสก็ไม่ได้แย่นี่นะ <laughs> นี่ไงดัดลวดแล้วจะกลายเป็นเขากวาง เราจะพับผ้าแบบนี้นะจ๊ะจากนั้นก็ใส่ปอมปอมเป็นเส้นแล้วก็ใส่ปอมปอมลูกบอลทำเป็นโต๊ะได้เลย แล้วก็วางหมวก <laughs> หมวกน่ารักจัง เป็นใครก็คงอยากจะได้นะกรินช์ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า นี่อะไรอ่ะแกเอาอะไรมาเนี่ยเอาออกไปเลยนะ เจ้าหมาได้ show off ใหญ่เลย ไม่เอานี่มันหมวกวันคริสต์มาสเนี่ยนะไม่ดีเลยไหนไปเอากาแฟมาให้ฉันสิ เออโอ้ยนี่มันไม่ใช่กาแฟเด่นนะ เจ้าหมารู้เรื่องแล้วสินะ ทีนี้คุณกรินช์ก็ดื่มกาแฟไปเลี้ยงเจ้าหมาไป เราจะตัดกระดาษโฟมเลยจ้ะ แล้วก็พับแบบนี้เลย จากนั้นก็พันรอบๆพอพันแล้วนะก็จะงอตรงปลายแบบนี้ ทำเสาได้เลย ตกแต่งเจ้านี่ด้วยของสวยๆในวันคริสต์มาส รับรองว่าแม้แต่คุณกรินช์ก็ต้องชอบอย่างแน่นอน มีผู้คนมารวมตัวกันที่ไทม์สแควร์ ทุกๆคนนะร่วมกันร้องเพลงวันคริสต์มาสเออเออคุณกรินช์ทำอะไรอยู่นะ ฮ่าพวกแกน่ะไม่ได้สนุกกับวันคริสต์มาสหรอก นี่นายอย่าบอกนะว่าจะขโมยต้นคริสต์มาส เอาละเรียบร้อยแล้วยังไงก็บอกลาเจ้าต้นคริสต์มาสได้ และทีนี้ก็ได้เวลาของโซโล่ เออเออฉันฉันทำอะไรไปเนี่ยโอ้ไม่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 ทำแบบนี้โดนด่าแน่นอนเลยเออเดี๋ยวไปคืนก็ได้โอ้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วขนาดคุณกรินช์ที่เกลียดวันคริสต์มาสก็ชอบคริสต์มาสขึ้นมาเลย
มาแปลงร่างบาร์บี้เป็นซินดี้คลอสกัน ภรรยาของซานตาคลอส เธอเตรียมผ้าสำหรับทำชุดเดรส ปักลวดลายและร่างรูป ทำเครื่องหมายรอบคอและติดด้านหลังและด้านหน้า ชุดเดรสเข้าทรงมากเลย ติดแถบขนเฟอร์ปลอมบางๆบนรอยตัด แขนเสื้อและท้ายกระโปรง ผ้าเหมือนกับมีน้ำแข็งมาเกาะเลย เธอจะเป็นไข้เอานะถ้าไม่ใส่หมวกในฤดูหนาว หวีผมตุ๊กตา ดัดทรงที่คาดผมจากเส้นลวด คลุมโครงด้วยริบบิ้นซาติน เติมพลอยปลอมขนาดใหญ่ตรงปลายที่คาดผม ตกแต่งมันด้วยที่ล้างท่อแบบนี้
อืม
เติมเข็มขัดนิ่มๆเข้ากับเอว มุกส่องประกายสวยงามจัง ซินดี้และซานต้าชอบเล่นสเก็ตน้ำแข็งมาก จะมีอะไรน่าตื่นเต้นกว่านี้อีก แถมการได้ดื่มโกโก้ร้อนสักถ้วยใกล้เตาผิง หลังจากเล่นสเก็ตน้ำแข็งในตอนเย็น ยังทำให้รู้สึกดีมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีใครสักคนให้กอด หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็พบว่าพวกเขากำลังจะมีลูก ว่าที่คุณแม่ต้องมีหมอนนอนพิเศษ พับผ้ายืดครึ่งหนึ่ง และตัดเอาอมยิ้มออกมา ติดมุมแบบนี้ ยัดนุ่นใส่เข้าไปข้างใน พันลูกอมด้วยริบบิ้นซาติน ตกแต่งด้วยโบและต้นฮอลลี่ หมอนใบนี้จะช่วยให้ซินดี้หลับสบายขึ้น นางคลอสตัดสินใจงีบหลับ การทำความสะอาดทำให้เธอเจ็บหลัง เย้ ฉันทำมันก่อนจะไปนอนหลับ ที่รัก ลองใช้หมอนใบนี้ดู
ฮ่า
มันสบายมากๆเลย ฉันไม่ต้องพลิกตัวไปมาตลอดคืนอีกแล้ว ขอบใจนะ
อืม
จัดวางกิ่งต้นเฟอร์รอบๆก้านไม้ ตัดวงกลมออกมาจากผ้าสักหลาดสีขาว มันเหมือนต้นคริสต์มาสที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเนินหิมะ ซินดี้คลอสได้งานที่น่าพอใจที่สุด คือการตกแต่งต้นคริสต์มาส ไฟต้นคริสต์มาส ก้อนหิมะ ผลเบอร์รี่แช่แข็ง ลูกสน และโบ พวกเรามีทุกอย่างที่คุณต้องการ เกล็ดหิมะระยิบระยับประดับยอดไม้ นี่คือของขวัญ ทั้งคู่กำลังจะได้ของขวัญ เราต้องการต้นคริสต์มาส ซานต้าจะจัดการเอง เย้ ตอนนี้บ้านเป็นเหมือนดินแดนมหัศจรรย์ในฤดูหนาวเลย ที่นี่สะดวกสบายมาก ขอบใจนะที่รัก มาตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน ติดของตกแต่งเข้ากับลูกปัด ดึงสายเล็กๆผ่านห่วง ทีนี้ก็ห้อยพวกมันได้ง่ายแล้ว ตัดกล่องกระดาษแข็งและประกอบเข้าด้วยกัน ใส่ฟิลเลอร์ไว้ด้านใน เครื่องประดับจะได้ไม่แตกหัก เป็นเซตที่สวยมากเลย มัดริบบิ้นของขวัญรอบๆกล่อง ที่รักฉันเอาบางอย่างมาให้ เปิดดูสิ ว้าว เครื่องประดับต้นคริสต์มาสดูสวยจัง พวกมันจะดูดีมากบนต้นคริสต์มาสของเรา มาตกแต่งมันด้วยกันเถอะ นางคลอสตัดสินใจจัดงาน baby shower มาใช้กล่องเพื่อทำของขวัญ baby shower กันเถอะ ใส่ชิ้นส่วนผ้าบางสีชมพูข้างใน เทกากเพชรแวววาวด้านบน ผูกโบรอบๆกล่อง และตกแต่งด้วยกุญแจเล็กๆ ซินดี้จะรักมันเลย ปาร์ตี้กำลังไปได้สวย แขกทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ นี่คือเพื่อนเก่าของครอบครัว คู่รักเยติ พวกเขาเอาของขวัญมาให้ด้วย เอาล่ะ มาดูกัน ว้าว มันแวววาวมาก นางคลอสจะได้ลูกสาว ทุกคนชอบปาร์ตี้นี้มากเลย นี่คือของขวัญคริสต์มาสกล่องหลัก ทำผ้าอ้อมผ้าซาตินสีแดง ทากาวที่ด้านข้าง แล้วตกแต่งด้วยพลอยปลอม ทำรอยตัดบนรูปวงกลม ทำผ้าให้เป็นรูปโคน ตกแต่งด้านข้างของโคนด้วยขนเฟอร์สีขาว ติดพู่นิ่มตรงปลาย อีกไม่นาน หนูน้อยก็จะได้ฉลองวันคริสต์มาสครั้งแรกของเธอ ที่รัก ได้เวลาแล้ว ฉันจะเตรียมกวางเรนเดียร์ให้พร้อม พาพวกเราไปโรงพยาบาลที ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ทุกคนในโรงพยาบาลรู้สึกหนาวสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้นก็เกิดพายุหิมะ และสาวน้อยก็คลอดออกมา เรามีชื่อแล้ว เราจะเรียกเธอว่าทิลดา มาทำผ้าห่อตัวเด็กกันเถอะ ผ้าสีเงินกลายเป็นถุงเท้าสองข้าง มาติดพวกมันเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียว เว้นกระเป๋าและตกแต่งด้านข้างด้วยที่ล้างท่อ โบและใบไม้จะทำให้ดูรื่นเริงขึ้น ได้เวลาเช็คเอาท์ที่โรงพยาบาลแล้ว ทารกสบายตัวและอบอุ่นในผ้าพันตัว วันนี้เธอจะได้เห็นบ้านของเธอเป็นครั้งแรก ในที่สุดทั้งครอบครัวก็มาถึงแล้ว โอ้ ทิลด้าคลานได้แล้ว พวกเขาโตเร็วมาก โฮโฮโฮ ระบายรางวิ่งของรถลากเลื่อนเป็นสีเงิน พวกมันดูเหมือนเหล็กจริงๆเลย ทำด้านข้างด้วยกระดาษโฟมแวววาว รูปร่างของพวกเขาเข้ากับรถลากเลื่อนได้เป็นอย่างดี ระบายเบาะหลังและเบาะด้วยสีมุก ระหว่างที่รอให้สีแห้ง ตกแต่งเลื่อนด้วยดาวไม้ เราต้องการใช้กากเพชรเพิ่ม เพิ่มโบที่ด้านหลัง เพิ่มเชือกสำหรับกวางเรนเดียร์ ใส่ผ้าห่มและหมอนไว้ด้านใน ตอนนี้ทารกนุ่มและสบายแล้ว เมื่อทิวด้าโตขึ้นเล็กน้อย กวางเรนเดียร์จะพาเธอวิ่งไปทั่วโลก และตอนนี้ซานต้าเป็นผู้รับผิดชอบการลากเลื่อน พ่อและลูกสาวกำลังสนุกกันมาก อย่าไปรบกวนพวกเขาเลย เธอสามารถจำถุงของขวัญซานต้าได้จากลวดลายของมัน แปะเกล็ดหิมะสีขาวบนผ้าสีเขียว วาดต้นคริสต์มาสระหว่างพวกมัน โปรยกากเพชรสีแดงลงไป ระหว่างที่รอให้สีแห้ง ติดกาวเข้ากับถุง มันน่าจะใหญ่พอนะ สอดด้ายสีขาวผ่านไปด้านบน ใส่ของขวัญด้านใน มันน่าจะใส่ของขวัญสำหรับเด็กทุกคนบนโลกได้นะ เพราะมันเป็นถุงวิเศษไงล่ะ ซานตาคลอสไปเอาของขวัญให้เด็กๆ เขาจะเสียเวลาอีกไม่ได้ ซานต้าร้องเพลงจิงเกิลเบลและบินไปกับกวางเรนเดียร์ในป่าทึบ อุ๊ย กระเป๋าตก ฉันทำหายที่ไหนกันนะ เย้ เจอแล้วล่ะ พวกเด็กๆจะต้องไม่ยกโทษให้แน่ถ้าฉันทำหาย หุ่นกวางเรนเดียร์กลายเป็นม้าโยก ตัดแนวโค้งสองอันมา กวางเรนเดียร์จะได้โยกไปมาบนนั้นได้ ติดลูกปัดเข้ากับกีบเท้า และติดแนวโค้งเข้ากับพวกมัน ระบายสีทั้งชิ้นด้วยสีเมทัลลิก ให้ดูเหมือนว่ากวางตัวนี้ทำมาจากเงิน โปรยกากเพชรลงบนเขาและด้านล่างของม้าโยก เติมกระดิ่งเล็กๆบนริบบิ้นสีแดงเข้าบนคอ พวกเราเหลือแค่ต้องใส่ที่นั่ง ทิวด้าขึ้นมาสิ เธอช่างกล้าหาญจริงๆ คริสต์มาสอีฟเป็นคืนที่สำคัญที่สุดสำหรับซานตาคลอส ฉันต้องแจกของขวัญหลายพันชิ้นเลย โอ้ ฉันเกือบลืมไปแล้ว ฉันรีบมากกับการทำให้เด็กคนอื่นๆมีความสุข จนไม่มีเวลาให้ของขวัญลูกน้อยฉันเลย ฉันมอบกวางเรนเดียร์ที่สวยที่สุดให้เธอ ต้องขอบคุณเวทมนต์ของซานต้าเลย คืนนี้ทุกคนมารวมตัวกันรอบต้นคริสต์มาส มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของปี ครอบครัวคลอสขอให้ทุกคนมีวันคริสต์มาสที่สนุกสนาน
มาเปลี่ยนเจ้า snowman ตัวนี้เป็นสแมนตากัน ติดโบแบบนี้โอเคไหมไม่ เราจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องกว่านี้หน่อย เราจะพับผ้าชีฟองแบบนี้เลย <laughs> กระโปรงน่ารักแล้ว ว้าว กระโปรงสีน้ำเงินสวยจัง แล้วเราก็ต้องติดผมซะด้วยนะ แล้วก็แต่งหน้าเลยสแมนธาเธอพร้อมจะเจอกับโอลาฟแล้วหรือยัง
Yay!
snowman น้อยของเรากำลังเดินอยู่ในป่าหิมะ แต่แล้วเจ้าบรูนี่ก็แกล้งโอลาฟเฉยเลย ว้าวว้าวอะไรอ่ะ
Hey!
อ๋อไม่มีใครเลยอานาเอลซ่า <laughs> แล้วสแมนธานี่เป็นใครอ่ะเธอไม่ได้มีตัวตนสักหน่อย เรียกฉันอย่างนั้นเหรอ เออ เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ ฉันมีตัวตนอยู่จริงนะ เออฉันฉันไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะ พวกเราเหมือนกันเปียบเลย เราจะปั้นดินเบานะ <laughs> น่ารักอ่ะ ว่าตา snowman น้อยมีทั้งพี่แล้วก็น้อง ทำผ้าอ้อมจากกระดาษโฟม นี่ก็คือลูกของโอลาฟ แล้วก็ใส่จุกด้านบน <laughs> ติดโบด้วยนะจ๊ะ ปิ๊ง แล้วก็ติดแขนได้เลย เราจะต้องทำของเล่นให้กับหนูน้อยซะก่อน โอลาฟกับสแมนธาออกมาเล่น snowball กัน
Woohoo! Hey!
ระวังนะ
Ouch!
จับให้ได้สิ <laughs> คงจะดีนะถ้าเรามีลูกด้วยกันอ๋อนั่นสิงั้นเรามาสร้างลูกกันเลยมา และตอนนี้เจ้า snowman ทั้งสามตัวก็มาแล้ว ได้เวลาของขดลวดแล้วจ้า เราจะตัดกระบอกมันฝรั่งออกมาแบบนี้เลย ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็ทาให้เป็นสีเงิน จากนั้นก็สอดลวดเข้าไปเลย ใส่เบาะนั่งสามเบาะสำหรับ snowman น้อย แล้วก็ใส่ผ้าม่านเพิ่มความสวยงาม หิมะก้อนใหญ่กลายเป็นเกล็ดหิมะแล้ว ดูสิ หิมะเต็มไปหมดเลย เล่นชิงช้าในฤดูหนาวเป็นความฝันของเด็กๆเลย เฮ้เจ้ากวางน้อยสวัสดี เอ้ยเจ็บนะ ขึ้นไปสิฉันเองก็อยากจะนั่งมั่ง ไงเด็กๆให้ลูกฉันเล่นด้วยได้มะ ได้สิ เบบีน้อยดูชิงช้านี่สิ เย้ <laughs> เด็กๆชอบมันเลย วันหยุดเนี้ยได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่เป็นกวางด้วยล่ะ ได้เวลาตัดกระดาษแบบนี้แล้วนะจ๊ะ จากนั้นก็ทำให้เป็นที่นอนเลย แล้วก็ใส่เตียงนอนแสนนุ่ม ดัดลวดให้เป็นเกลียวแบบเนี้ย แล้วก็โรยด้วยกลิตเตอร์ใส่ที่นอนลงไปเลย แล้วตรงนี้ก็จะติดเสาด้วยนะ เราจะได้ใส่ผ้าม่านลงไปไง สวยจังเลย ฮ่าน่านอนชะมัดเลยนะ คุณพ่อคุณแม่กวางกำลังดูหนูน้อยเล่นอยู่ เอ๊ะทุกคนช้าๆหน่อยสิ เอาละเด็กๆมารู้จักเพื่อนใหม่กันนะยังไม่อยากนอนอย่างนั้นเหรอ ดูสิเราสามารถนอนข้างนอกได้นะ มานอนด้วยกันเลยไหมเอาเฮ้ยหายไปไหนแล้วล่ะเอ้ยไม่นะยังไม่อยากเล่นนะเด็กๆเฮ้ยไปไหนแล้ว <laughs> เจอจนได้อ่าง่วงแล้วล่ะสิโอเค ได้เวลานอนแล้วเจ้าแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา อ่านอนแล้วจนได้ ได้เวลาต่อเฟอร์นิเจอร์ใหม่แสนสวยแล้วล่ะ ต่อตะเกียบเข้าด้วยกันเลย ทีนี้ก็ตั้งเสา หยอดกาวไว้บนลูกโป่ง จากนั้นก็พันไหมพรมเข้าไป เสร็จเรียบร้อย เอาลูกโป่งออกเลย ว้าวสวยดีฮะ จากนั้นก็ติดปอมๆเข้าไป ของโซ่เข้าไปเลยเราจะได้ห้อยกับเสาไง อยากจะนั่งชิงช้าแบบนี้มากดูสวยเข้ากับหน้าหนาวจริงๆ รู้สึกว่าโอลาฟจะได้ทำงานหนักแล้วล่ะ เออเออเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย อ้ายต้องเก็บแล้วเก็บอีก เจ้าสามตัวแสบเนี่ยสอนแล้วก็ไม่จำสักทีนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันทำไปก่อนก็ได้ อันนี้ไว้ตรงนี้ ฮ่าเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยเก็บกวาดบ้านเนี่ยเหนื่อยจังเลยฉันได้ทำความสะอาดได้ดีเยี่ยมทีนี้ก็ไปนั่งพักดีกว่าว้าวเก้าอี้ใหม่งั้นเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว้าวฉันบินได้ อยากจะนั่งแบบนี้ทั้งวันเลย เราจะต้องใช้ขวดแก้วเล็กๆ สีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีเขียว แต่ละขวดก็มีสีที่ต่างกันจากนั้นก็ใส่จุกนมเลย ขวดนมเนี้ยเป็น Limited Edition เชียวนะ โถเด็กๆทำไมร้องไห้ล่ะ อยากจะเล่นมา ฉันว่าเด็กๆกำลังหิวนะ คุณพ่อโอลาฟเอานมแสนอร่อยมาให้ทุกคนแล้ว อ่าดื่มเลยนะ และโอลาฟก็ป้อนนมให้กับเด็กๆทีละคน <laughs> เจ้าหนูน้อยน่ารักจังเลยคุณโอลาฟช่วยป้อนนมให้กับเด็กๆหน่อยได้ไหมอ๋อได้เลยทั้งสองคนน่ารักเหมือนกันนะอ่าอ้ำทีนี้เด็กๆทุกคนก็ happy แล้ว กระดาษโฟมเหรอจะกลายเป็นสามเหลี่ยมไงล่ะ ว้าวเป็นว่าวนี่เองเฮ้ยจะไปไหน เราจะต้องตัดลวดออกมาแบบนี้ ทีนี้ก็ใส่หางของมันเลย ว้าวสีสันสดใสแบบนี้สามารถเห็นได้ไกลตั้งร้อยกิโล โอลาฟและเด็กๆออกมาที่สวนเพื่อเล่นกัน ว้าวเทมโพลีนอยากจะเล่นมา โอเคเดี๋ยวพ่อกระโดดให้ดูนะ เย้ ว้าวอะไรติดอยู่บนต้นไม้อะ ว้าว ดูสิเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่ามันเรียกว่าว่าวยังไงล่ะพ่อนะเคยอยากจะได้ว่าวแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเด็กๆมาดูการเล่นว่าวกันไหม <laughs> ดูสิ อ๋อเหมือนย้อนกลับไปตอนเด็กๆเลยนะ เราจะต้องใช้รายละเอียดพวกนี้ ติดทับลวดด้วยกระดาษโฟมเลย จากนั้นก็ตกแต่งเพิ่มอีกทุกๆอย่างเป็นประกายสวยงาม คุณเจ้าชายเยติกำลังพักผ่อนอยู่ อ๋อไงเพื่อนคือช่วยฉันหน่อยได้มะ เออมีอะไรให้ฉันช่วยเหรอคือฉันอยากจะเซอร์ไพรส์สแมนตาแต่ว่าเขาปิดในช่วงโควิดนะสิโอ้งั้นก็ประดิษฐ์เองซะเลยสิอืม ดูสิฉันมีของตกแต่งที่ทำมาจากหิมะเต็มเลยอะ เย้สวยดีฮะ อ่ะเดี๋ยวฉันตีก้อนน้ำแข็งให้นะ โอ้เออขอลวดนั่นหน่อยอ่าตรงนี้ไว้ตรงนี้ แบบนี้มาเสร็จแล้วที่คาดผมสวยจังเลย ว้าวเป็นมงกุฎที่สวยมากเลยโอลาฟ ขอบใจที่ช่วยนะ
Okay. Bye.
สแมนธากำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่ฉันเออเอาของขวัญมาให้เธอนี่คือมงกุฎสำหรับราชินีของฉันเออน่ารักจังเลยคือฉันทำเองเลยนะเธอเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะโอลาฟ